สวัสดีครับ บ้านไร่ปู่ยิ้มครับ วันนี้ ปู่ยิ้ม จะมีวิธี การทำร่มให้กับต้นไม้อ่อน วันนี้ปู่ยิ้มจะมีวิธี การทำร่มให้กับต้นไม้ ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ เขายังไม่สามารถที่จะทนแดดได้โดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทำร่มเงาให้เขาไว้ก่อน เมื่อไหร่ที่เขา สามารถที่จะทนเจริญเติบโตแล้วก็สามารถที่จะทนแดดได้ เต็มที่เราถึงจะเอาร่มนั้นออก มาดูวิธีการของปู่ยิ้มนะครับ ว่าปู่ยิ้ม ทำร่มให้กับต้นไม้ทำแบบไหน ไปรับชมกันเลย ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ ต้องอาศัยร่มเงา ต้องทำร่มให้เขา เพื่อที่จะให้เขาได้ เจริญเติบโตได้เต็มที่ไม่โดนแดดเผานะครับ เมื่อเขาเจริญเติบโตได้เต็มที่แล้ว เขาก็จะสามารถที่จะทนแดดได้ตลอดทั้งวัน ปู่ยิ้มจะใช้ ต้น เป้งนะครับ ต้นเป้งก็คือเนี่ยครับที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ เราจะตัดใบเป้งนะครับ มาทำ ร่มให้กับ ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆนี่นะครับ ต้นเป้งนี้เป็น พืช ประจำ ถิ่นทางล่างทางบ้านไร่ปู่ยิ้มนะครับ เราจะใช้ประมาณ สี่ สี่ใบนะครับ เราใช้ประมาณสี่ใบ ได้สองแล้ว ถ้าใครไม่มีต้นเป้งก็ใช้ทางมะพร้าวแห้งได้นะครับ นี่ปู่ยิ้มใช้ใบเป้งนะครับเผอิญว่า ปู่ยิ้ม ได้เพาะเมล็ด ทุเรียนนะครับ เพาะเมล็ดทุเรียนไว้แล้วก็เขางอกแล้ว ปู่ยิ้มก็นำมาปลูกแล้ว นะครับ เป็นต้นกล้านำมาปลูกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ต่อไปเราก็จะ ทำร่มให้กับเขานะครับ อ่าไปดูกันเลย นี่ก็คือต้นกล้าทุเรียนนะครับ ซึ่งปู่ยิ้ม เป็นทุเรียนหมอนทอง ปู่ยิ้ม กินเนื้อแล้ว เราก็เหลือเม็ดไว้แล้วก็เพาะนะครับ ก็งอกออกมาเป็นต้นกล้า แล้วเราก็เอาลงดินปลูก แล้ว เราก็ใช้ใบเป้งนี้ ทำร่มให้เขานะครับ เราก็ใช้ใบเป้งปักสี่มุมนะครับ ให้เป็นร่ม เพื่อที่จะไม่ให้เขาโดนแดด นะครับ เพื่อไม่ให้เขาโดนแดดร้อย เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นแดดลำไร นี่ลักษณะ พอทำเสร็จแล้วลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ ต้น ทุเรียนของเรา ก็จะอยู่ข้างในนะครับ ใน ในการ ปลูกต้นไม้นะครับ ต้นกล้าที่เราลงดินแรกๆนะครับ เขาจะไม่สามารถที่จะ ทนแดดร้อน ได้ตลอดทั้งวันนะครับ เมื่อเราปลูก ต้นกล้าลงนะครับ เราก็จะต้องทำร่มเงาให้เขา นี่ก็คือนี่คือต้นแดงนะครับ ต้นแดงแล้วก็ ใต้ต้นแดงก็จะมี คู่กับผักหวานป่า ตอนที่ปู่ยิ้มเอาต้นกล้าต้นแดงและผักหวานป่ามาปลูก ก็จะใช้ ต้นเป้งมาคลุม ปกคลุมให้ร่มเงาของเขานะครับ ให้เป็นร่มเงาไม่ให้เขาโดน แดดเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมกับหยอด เมล็ดพันธุ์ พืชนะครับ นี่ปู่ยิ้มหยอดถั่วเขียวไว้นะครับ แล้วก็จะมี กระเจี๊ยบนะครับ ซึ่งเมื่อ ต้น ถั่วเขียวเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นสามารถเป็นพี่เลี้ยงปกคลุมให้ร่ม เงาแก่ต้นแดงและก็ต้นผักหวานได้ กระเจี๊ยบโตขึ้นมา ให้ร่มเงาต้นแดงและผักหวานได้ เราก็จะ เอา ใบเป้งที่คลุมไว้เนี่ยนะครับ เอาลงมาต่ำนะครับ เอามาเป็นคลุมดินข้างล่างนะครับ ครับเพื่อที่จะให้แดดของเขานี่ โดนต้นแดงและผักหวานนะครับ แต่ถ้าเราเอาไม่เอาใบเป้งออกก็จะปกคลุมทึบอยู่อย่างนี้ ซึ่งต้นกล้าต้นแดงและผักหวานเขาสามารถที่จะทนแดดได้แล้ว เราก็ปล่อย แล้วก็เอา ใบเป้งออกแล้วก็เอาเป็นคลุมดินไว้นะครับ ก็จะกลายเป็น ทางทิศตะวันออก ก็จะเป็นถั่วเขียวคอยบังแดด ทางทิศตะวันตกก็จะมีกระเจี๊ยบ พอพืชสองชนิดนี้ ถึงอายุของเขาแล้วก็ เขาได้ตายไปนะครับต้นแดงและผักหวานป่าก็สามารถทน แดดได้ตลอดทั้งวันแล้ว นะครับ นี่คือหลักการปลูกต้นไม้ของปู่ยิ้ม นะครับ และก็จะมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราไม่ได้ใช้ ใบเป้งมาปกคลุมไว้เลยนะครับ เราปลูกเลย อ่าเดี๋ยวดูนะครับ นี่ก็คือหลุม นี่ก็คือหลุมชมวง ต้นชมวงนี่นะครับนี่คือต้นชมวง ซึ่งเขาปู่ยิ้มเอา ลงมาปลูก แล้วก็ลืมเอาใบเป้งมาคลุมนะครับ เขาก็จะแห้งอย่างนี้ถึงเขาจะไม่ตายนะครับแต่เขาก็จะ ชะงักนะครับ เราไม่ได้คุมเขา พอเขาทนแดดไม่ไหวเขาก็ใบเขาก็ แห้งอย่างนี้ครับใบแห้งใบไหม้ เราได้แต่ปลูก พืชพี่เลี้ยงพืชพี่เลี้ยงก็คือนี่ก็คือต้นกะเพรา กะเพราเขาทนแรงได้อยู่แล้ว แล้วก็มี ผักชีไปเรื่อย แล้วก็พริก เรา ไม่ได้เอาใบเป้งมาคลุมนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิป นี้ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ บ้านไร่ปู่ยิ้มขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับน้ำหมอก สวัสดีครับ